อันนี้เป็นรำคั่วนะครับ รำที่ตกปลานะฮะเอามาคั่วก่อนละครึ่งโล นะ กลิ่นจะหอมขึ้นนะครับ มันจะแห้งแล้วก็ จะดีดตัวในน้ำได้ดีกว่ารำสด กลิ่นมันจะหอมกว่านะครับ ครับอันนี้เป็นมะขวิดหมักจากคลิปที่12นะฮะ วันที่26นะครับ26ผมเปิดไฟ วันที่26นะครับไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า26เดือน10ปี63นะฮะมันจะอยู่ในคลิปที่12เดี๋ยวผม จะเอามาผสมกับ รำ แล้วก็ขนมปังหมักไว้ก่อนคืนนึงนะครับพรุ่งนี้ผมจะไปลองหาหมายดูติดต่อไปแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าเจ้าของจะโอเคป่ะนะเป็นหมายส่วนบุคคลนะครับนะ เดี๋ยวผมจะมาผสมแล้วเดี๋ยวดูแจ้งรายละเอียดให้ฟังอีกทีว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ อันนี้ให้ดูก่อนว่าเป็นมะขวิดจริงนะครับที่หมักจากวันที่26นะเดือน10นะครับปี63นะครับนะฮะที่ในคลิปที่12นะครับว่าหมักไว้จริงนะครับเพิ่งจะเปิดนะ โอเคนะครับ ครับตอนนี้ผมมีวัตถุดิบครบแล้วนะครับก็จะมี มะขวิดหมักจากคลิปที่12นะครับ รำคั่วนะตามคลิปวิดีโอนะครับ ขนมปัง แล้วก็ มะพร้าวคั่วจากคลิปที่ประมาณคลิปที่10ที่11นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาทั้ง4อย่างเนี่ย ผสมเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็จะหมักไว้ก่อนคืนหนึ่งนะพรุ่งนี้เช้าผมจะไปหมาย ส่วนบุคคลนะครับ แต่เป็นหมายไหนได้ผมต้องรอคุยกับคนดูแลก่อนนะครับว่าเขาจะให้ไปหมายไหนได้นะครับในช่วงนี้ผมมาผสมก่อนนะครับ4อย่างผสมไว้เป็นหัวนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับก็ ใช้หัวเชื้อมะขวิดนะครับ2ทัพพี นะ รำคั่วนะครับครึ่งกิโลขนมปังโลหนึ่งนะครับ แล้วก็ กากมะพร้าวประมาณ2ทัพพีนะครับนะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอทำแล้วหมักไว้ก่อนนะครับคืนหนึ่งพรุ่งนี้เช้าค่อยไปตกกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดียามเช้า ตอนนี้เป็นเวลา 4:30ผมอยู่ที่ แม่น้ำท่าจีนนะครับ ตอนแรกว่าจะไป รีสอร์ท ส่วนบุคคลนะตอนนี้ น้องคนดูแลโทรมาบอกว่า เขามีการ ถมดินนะครับไม่สะดวกเข้าไปก็เลยเปลี่ยนใจนะฮะลองมาตก แต่เช้าดูที่ว่าปลามันจะมีตัวกินไหมนะครับนะ เดี๋ยวผมขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับมีทีมงานล่วงหน้ามาแล้ว1คนนะครับ นะ รอติดตามกันต่อไปนะครับ ครับตอนนี้ตีไปแล้วนะครับ3คัน ตีลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 4:45ครับ อาจจะมองยากๆหน่อยกลางคืนเนี่ย ผมคงอยู่ประมาณถึง2 โมงนะครับได้กี่ตัวก็เดี๋ยวก็มาว่ากันอีกทีว่า จะมีกี่ตัวได้กี่ตัวครับ รอติดตามกันต่อไปนะครับ ครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมย้ายที่ใหม่ ช่วงนู้น ช่วงเวลา2 โมงผมกลับไปเคลียร์ของที่บ้านแล้วก็กลับมาตกอีกรอบหนึ่ง นะมาตีอีกรอบหนึ่งตอนนี้ย้ายมาอยู่ตรงต้นมะม่วง ย้ายมาอยู่ที่ใหม่นะครับ ตอนนี้เพิ่มเป็น5 คัน นะ ได้ปลากระมังไปตวงแล้วแต่ว่า ยังไม่ได้โชว์หน้ากล้องนะครับเดี๋ยวรอดูผลงานช่วงหลังนี้จนถึงเย็นนะว่าจะได้กี่ตัวนะครับ อยู่แล้ว ตรงเลยนะ มันหนักหนักไหนเอ่ย โอ้ ปลาเจ้าถิ่นนี่เอง โอ้ยจะอ้วน โอ้ มาแล้วครับปลากระมัง ตัวใหญ่ที่สุดในท่าจีนแล้วครับ อาจารย์ สายพอได้แกงเลยเนี่ย หลังแดดเดียวเลย ครับผม
อยู่ไหมยังไม่อยู่วะป่ะ
โอ้ย YouTube
ยังไม่อยู่ เล่นอยู่
ก็ ตลกโลกป่ะ
ไม่เอาไว้แม่งเล็กไม่แหลม
หาใหญ่ด้วยนะ
เรือดูเรือ โอ้โห ขอปิดอะ
ไม่ยอมไหม
นอน
นี่มากินอะไร ใบไม้เลยนะ
ปลาทับทิม ปลากระมังอีกหนึ่งหน่วย
ความได้เลย
ได้แล้วครับ
เมื่อวานครับ
ได้มาอีกตัวแล้วครับ กินนอกกล้องนะครับ ใช้ได้เลยครับกำลังทอดเลยครับผม
กะละมังกะละมัง
กะละมังอีกแล้ว ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ กะละมังอีกแล้วครับท่าน โอ้ยปล่อยตั้งนานแล้วเนี่ย ปลากระมัง เกาะจนแข็งจะตายแล้วเนี่ย ปลากระมังครับ ปลาแม่น้ำท่าจีน ครับตอนนี้5คันสงบนิ่งเลยครับวันนี้เป็นวันที่น้ำลงเยอะมาก แม่น้ำท่าจีนเนี่ยลงถึงขอบข้างล่างเลย ครับ บันไดนี่ลงไปจนถึงข้างล่างเลยนะ น้ำลงเยอะมากครับมีหลายท่านมาตก ยังไม่ค่อยได้ตัวกันเท่าไหร่ครับได้แต่ปลาเล็กๆพวกปลากระมัง ครับ วันนี้น้ำลงเยอะมากแต่ดีอย่างไม่มีผัก ครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปนะครับ กระมังอีกหนึ่งตัวครับสงสัยวันนี้จะเล่นกระมังทั้งวันเลยวันนี้ นะ แต่มีตัวนี้ไซส์ใหญ่อยู่เหมือนกัน นะ มาแล้วครับสังกวาสตัวสุดท้ายของแมตช์นะครับปิดแมตช์แล้วครับผมเดี๋ยวสรุปผลงานอีกทีนะครับ สรุปส่งงานนะครับ ปลากระมัง10สังกวาส1ครับ น้ำลงเยอะมาก นะ ครับ ปลากินช้าหน่อยครับ เราได้ตัวอยู่ นะกระมัง10ตัวสังกวาสตัวหนึ่ง โอเคนะครับขอปิดคลิปเป็นแค่นี้นะครับ